อยากแต่งซิ่งให้โลกมันรู้ แต่หนูเกิดมาเรียบหรูและดูดี สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมมัดซูซูกิเชียงรายอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว New Suzuki Swift GL Next รุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki Swift นั่นเองนะครับ กับราคาค่าตัว ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้มัดจะมาแต่ง Swift สวยๆ แต่งซิ่ง แต่คุมโทนเรียบหรูดูดีให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ คันนี้ก็เป็นคันแรกที่มัดแต่งด้วยนะครับก่อนที่จะไปดูรถรอบคันกันนะครับ มันก็ต้องขออนุญาตแนะนำในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับ New Suzuki Swift ติดตั้งขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว แรงม้าสูงสุดที่ แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที และจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที หก สปีด เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ จากการทดลองขับของมัดเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดกิโลต่อลิตรนะครับ ด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นั่นเองเนาะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็เติมได้ทั้งเบนซิน แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า และ อี ยี่สิบ นั่นเองนะครับ มาชมรถรอบคันไปด้วยกันเลยนะครับทุกคน อ่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คันนี้เป็นคันสีดำเนาะ แล้วก็มาคาดสติกเกอร์คาดลายให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ดูซิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ มาคาดลายสองเส้นนะ เส้นกลางนะ สองฝั่งนะครับ เป็นเส้นค่อนข้างขนาดใหญ่เลยนะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆเนาะ แล้วก็มีช่องไฟเล็กๆตรงนี้หนึ่งช่อง แล้วก็เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ซ้ายขวาอีกอีกหนึ่งเส้นเนาะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแสงสีเหลืองนะครับอ่าไม่ต่างจากรุ่น จี แอล Plus เลยนะครับ แต่ราคาขยับขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาทเนาะ เพราะรุ่น จี แอล Plus เนี่ยราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ มันต่างกันอย่างไรเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะได้อธิบายให้ทุกคนได้ทราบกันด้วยนะครับผม ไฟหน้าไม่ต่างกันนะ รุ่นนี้เนาะก็จะมีชุดแต่งมาแต่ไม่ได้เป็นชุดแต่งแบบเต็ม full option เหมือนรุ่น จี แอล Plus นะครับ รุ่น จี แอล Plus เนี่ยสเกิร์ตหน้าเขาจะเต็มเลย แต่รุ่น GL Next นี้นะครับ เห็นไหม อาจจะเป็นชุดแต่งเล็กๆนะครับ แปะอยู่ซ้ายขวา คันสีดำนะครับ ชุดแต่ง อ่าก็คาดแดงนะ มัดก็เลยถือโอกาสนี้แต่งซิ่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะชุดแต่งด้านใต้เป็นสีแดง คาดหน้าสติกเกอร์สีแดงหลังคาสีแดงหูกระจกแดง สวยมากนะครับอ่าใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผม กระจังหน้ามัดก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็ยังไว้เหมือนเดิมนะ ดาบซามูไรญี่ปุ่นหรือว่าดาบตากานะนะครับ ก็เปิดไว้ใสๆเหมือนเดิมนะครับ รับแสงแดดอ่าให้ดูเปล่งประกายเหมือนเดิมเนาะโลโก้ซูกิมันก็ยังเปิดไว้ใสๆเหมือนเดิม นะครับผมอ่าด้านหน้าสวยๆเกลี้ยงๆนะครับผมนี่ไม่มีอะไรเนาะอ่ะที่สำคัญจุดเด่นไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้มัดอยากให้ดู ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาดูด้วยกันเลยเนาะ ล้อแม็กที่มัดใช้นะครับเลือกใช้เป็นของเลนโซ่นะครับนี่สวยมากเนาะ นี่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นสีดำสีดำเงาออกด้านๆนิดนึง เนาะเป็นลิขสิทธิ์แท้ของเลนโซ่เลยนะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับยางมันก็เลือกใช้เป็นยางของโอโตนิมาตรฐาน แบรนด์ไทยนั่นเองนะครับซีรีส์ยางก็ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็คือเต็มซุ้มล้อนะสำหรับสายซิ่งนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยเนาะขอบ สิบเจ็ด เห็น request กันมาเยอะเหลือเกินคุณมัดใส่อ่าล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ให้ผมดูหน่อยได้ไหมนะครับนี่เลยจัดให้เต็มๆเลยนะครับแล้วก็น็อตล้อนะครับมัดก็ใส่เป็นสีแดงเนาะ อ่าซีรีส์ของอ่าเลนโซ่ก็เป็นเลนโซ่จังเกอร์นั่นเอง นะครับนี่เนาะแล้วก็มองเข้าไปลึกไปอีกชั้นหนึ่งนั่นก็เป็นคาลิเปอร์เบรกของแมมโบ สีแดงเหมือนกันนะครับให้รถดูสวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะกระจกมองข้างมัดก็ wrap เป็นสีแดงเรียบร้อยนะครับให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ให้ดูแต่งซิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยนะครับหลังคารถเห็นไหมคุณผู้ชม หลังคารถนะครับสีแดงนะครับ อ่าหุ้มแบบสีแดงแบบเต็มๆเลยนะตัวนี้เป็นสีแดงมุกนะครับเป็นสีแดงพิเศษเนาะให้ดูอ่าสีแจ่มมากยิ่งขึ้นให้ดูจี๊ดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่สวยๆนะครับรุ่นนี้นะครับเดิมๆเนี่ยเออคือเขารุ่นนี้ไม่มีสปอยเลอร์หลังมานะครับคุณผู้ชม อ่ารุ่นนี้ไม่มีสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไม่มีครีบฉลามมานะครับคันนี้มันก็ใส่ครีบฉลามติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้เป็นของแท้ เอส เอ็ม ที นะครับมูลค่าก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทหรือว่า สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับกลมๆเลยเนาะของแท้ เอส เอ็ม ที จะมีความเรียวความบางนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในรถด้วยกันเลยนะครับ ภายในรถมัดทำอะไรบ้างทุกคนอ่ะดูเลยนะครับ อ่าเริ่มจากด้านข้างเลยนะตรงนี้มัดก็บุเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นบุหนังนะเดิมๆเนี่ยเป็นเบาะผ้าและอ่านี่ก็เรียบร้อยหุ้มหนังเรียบร้อยนะอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะเป็นของ เอส เอ็ม ที ของแท้ที่เขาแปะมานะครับ เนี่ยตรงนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับเดี๋ยวมันจะบอกให้ว่ามีกี่ชิ้นเนาะแต่รุ่นนี้เขามีมาให้นะอ่าสวีปก็มีกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยเนาะโอเค มัดขออนุญาตเข้าไปในรถเลยนะครับขออนุญาตเข้าไปนิดนึง ชอบตรงเบาะหนังนะครับ คือ คุณมัดได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเหรอครับ ไม่มี <laughs> แรงบันดาลใจก็คือมัดเองนะ มัดแต่งเองเนาะอ่ะ อ่าสวยๆเลย ตัวนี้รุ่นก็เป็นรุ่นรองท็อปเหมือนกันนะ รุ่น GL Next กับรุ่น จี แอล Plus เนี่ยก็คือรุ่นรองท็อปพิเศษเหมือนกันนะครับ อ่า พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้ แต่ความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไรเหรอครับคุณมัดนะครับ ก็คือจอนะครับ Android อ่า จอ Android ที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ติดตั้งจากโรงงานนะครับ เป็นจอ Android เจ็ด นิ้วนะครับ จากโรงงาน แต่มัดขอติ้งนิดนึงนะครับอ่าจริงๆก็น่าจะให้ แปด นิ้วเหมือนรุ่นพี่มาเนาะหรือว่า เก้า นิ้วไปเลยก็ได้นะ แต่ตัวนี้เขาก็ลดขนาดลงนะ จากไม่ให้มันไปทับกับรุ่นอ่ารุ่นท็อปนั่นเองเนาะรุ่นท็อปมันจอ แปด นิ้วนะครับ แต่รุ่นอ่า จี แอล Plus ไม่มีจอมานะทุกคนนี่ รุ่นนี้เพิ่มราคา หนึ่งหมื่น บาท ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะ รุ่น จี แอล Plus ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท รุ่น จี แอล Plus ไม่มีจอ รุ่นนี้มีจอนะครับ ฟังกันดีๆนะครับทุกคนอ่าแล้วก็รุ่นนี้ใส่เนี่ยเห็นไหม Kevlar ดำนะครับนี่ครอบคอนโซลหน้าเป็น Kevlar ดำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานเหมือนกัน มัดไม่ได้ wrap สติกเกอร์ทับเข้าไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะอ่าไม่รู้นะ อันไหนเดิมๆนะครับ อันนี้มันก็ยังคงความเป็น original ไว้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้เป็นของ เอส เอ็ม ที ของแต่งนะครับ แต่มอเตอร์ติดตั้งมาเรียบร้อยเนาะ ด้านข้างก็เหมือนกันนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาใส่เป็น Kevlar ดำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็บุแผงประตูข้างก็เป็นเบาะหนังนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับนี่ สีเดียวกับเบาะเลยนะครับ เบาะที่มัดภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ เป็นเบาะ สีน้ำตาลนะครับ นี่สีน้ำตาลอิฐสวยมาก ดูพรีเมียมมากนะครับ ก็คือตามสไตล์คอนเซปต์ของมัดนะครับ ก็จะพยายามคุมโทนเรียบหรูและดูดีเนาะถึงมัดจะพยายามแต่งซิ่งเท่าไหร่นะครับ มันก็ มันก็ไม่ได้ไปโทนซิ่งทั้งหมดนะครับ มันก็ยังตามสไตล์การแต่งรถของมัดเนาะก็พยายามคุมโทนเรียบหรูและดูดีนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเย็บตะเข็บเดินได้จริงนะครับ ด้ายก็สีน้ำตาลที่มาทำนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับ งาน handmade นั่นเองนะครับ ทุกคนสวยมากนะครับ เป็นการเย็บ นะ ไม่ใช่เบาะสวมนะทุกคน เนี่ยสวยมากพรีเมียมมากเลยนะ มันก็ภูมิใจนำเสนอ และที่สำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลยตรงนี้เห็นไหม อ่ะครอบคอนโซลเกียร์ตรงนี้ก็ ปกตินะครับ รุ่น จี แอล พัทที่มัดแต่งนะครับ มัดต้องซื้อตรงนี้ใส่ให้ลูกค้านะครับ รวมๆเซตที่มัดให้ดูเนี่ยเป็น Kevlar เนี่ยของ เอส เอ็ม ที รวมแล้วก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับอ่าประมาณ สี่พัน นะแล้วมัดก็เอาชุดนี้ไปให้ร้าน wrap สติกเกอร์ทับเข้าไปอีกอีกทีหนึ่งนะให้เป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีอื่น อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปอื่นนั่นเองนะครับ คลิปนี้มันยังไม่ได้ทำอะไรเนาะให้คงคอนเซปต์ความสปอร์ตแต่งซิ่งไว้อยู่นะก็ทำเป็น Kevlar ดำเดิมๆติดรถมาแบบนี้แหละ นะครับผมอ่า ก็ไม่มีอะไรเนาะภายในเนาะตรงนี้ก็เป็นอ่าไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังแรงลมนะเพิ่มลมเห็นไหมโหมดอ่าให้ลมเป่าหน้าเป่าขาพร้อมไล่ฝ้านะครับก็ สามารถปรับได้เนาะตรงนี้ก็ดูดีๆนะสำหรับมือใหม่นะครับลมต้อง วนจากด้านในเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะไม่งั้นกลิ่นควันรถจะเข้ามานะดูแบบนี้ควันรถเข้ามา แบบนี้ลมวนจากด้านในแล้วก็ เอ ซี ไฟต้องโชว์ ถ้าแอร์ไม่เย็นนะถามมากันเยอะเลยคุณมัดแอร์หนูไม่เย็นนะครับกดตรงนี้ให้ไฟโชว์เป็น เอ ซี นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่าระบบทำความเย็นเห็นไหมอุณหภูมิถ้าเกินยี่สิบสามองศาขึ้นไปเนี่ยเริ่มเป็นฮีเตอร์แล้วนะก็อ่าปรับลองปรับกันดูได้เนาะแล้วก็มี แอร์ Auto ให้ด้วย นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของอ่าระบบ อ่าระบบไฟนะครับนี่ระบบน้ำตรงนี้ปัดน้ำฝนนะทุกคน อ่าตรงนี้ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมมัลติมีเดียนะทั้งรุ่น GL Next และ จี แอล Plus เหมือนกันเนาะแล้วก็ฝั่งขวามือเป็นระบบไฟนะไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว ปุ่มอ่าปุ่ม Push Start มีมาเหมือนกันทุกรุ่นนะทุกคนนี่ไม่มีอะไรเนาะ อ่าภายในก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ idling stop เวลารถติดไฟแดงก็ ดับเองอัตโนมัติถ้าไม่ชอบก็กดปิดทุกครั้งเมื่อสตาร์ทรถนะครับตัวนี้ก็รถติดหลุมติดโคลนก็กดปิดได้นะให้รถเรามีการตะกุยนะครับขึ้นออกจากโคลนได้นั่นเองตรงนี้ก็เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดฝาน้ำมันเห็นไหมดึงตรงนี้ ฝาน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะทุกคนมือใหม่ <laughs> ก็เวลาเข้าปั๊มนะครับอย่าลืมนะถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือของรถนะครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคภายในเนาะ สวยมากแต่งยังไงให้มันดูไม่ซิ่ง <laughs> แต่งยังไงให้ดูเรียบหรูและดูดีนะครับก็แต่งแบบนี้แหละ <laughs> เนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ลืมบอกไปเห็นไหมรุ่นนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์แบบ อ่าแนวสปอร์ตนะครับแนวแต่งซิ่งอยู่แล้วแหละเห็นไหมเป็น Kevlar คาดแดง นะครับให้รถดูซิ่งมากยิ่งขึ้นตรงนี้ติดตั้งมาจากโรงงาน เป็นอ่าสติกเกอร์เฉพาะรุ่นไม่สามารถซื้อติดตั้งเพิ่มเติมได้ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อรุ่น GL Next เท่านั้น นะครับเห็นไหมสวยๆเลยมันมองว่ามันรับกับตัวรถมากๆเลยนะครับหลังคาสีแดงหูกระจกแดงแล้วก็มีสติกเกอร์เฉพาะรุ่น GL Next มาแบบนี้เนาะแล้วก็ชุดแต่งที่มาจากโรงงานก็เป็นสีอ่าสีดำด้านๆเนาะแล้วก็ตัดกับสีแดงนะให้ดูรับกับตัวรถมากยิ่งขึ้นให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้น นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ ด้านหลังก็ล้อแม็ก อ่าเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวมันให้ดูตรงนี้เป็นด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกมาเนาะตรงนี้ก็เป็นดรัมเบรกล้อก็เหมือนเดิมนะครับล้อเลนโซจังเกอร์นะครับผม ล้อน็อตล้อก็สีแดงเนาะยางก็ของโอตานิเหมือนเดิมนะข้างหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่ซีรีส์ยางก็ใหม่ล่าสุดยาง สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็ถ้าสมมติว่าอยากใส่ขอบ สิบเจ็ด ก็จัดซีรีส์นี้ได้เลยนะครับไม่ติดซุ้มล้อนะครับสวยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมัดขออนุญาตกลับรถแป๊บนึงนะเดี๋ยวข้างหลังถ้าไปน่าจะมืดแล้วนะครับโอเคกลับรถกันเลยครับ กลับรถเรียบร้อยทุกคน มาดูข้างหลังไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นแล้วนะสปอยเลอร์หลัง คุณมัด จากโรงงานหรือเปล่า ซูซูกิทำสปอยเลอร์หลังแบบนี้มาหรือเปล่า ไม่มีนะครับตรงนี้มัดก็สั่งในเน็ตมานะครับราคาประมาณเท่าไหร่หรอครับคุณมัดก็รวมๆนะทำสีตรงนี้ไปทำสีเป็นสีด้านมานะทุกคนเดิมๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสีแบบนี้จะเป็นสีพื้นเปลือยๆนะครับตรงนี้มัดก็ไปทำเป็นสีด้าน รวมๆแล้วนะก็ราคาน่าจะประมาณ หกเจ็ด พันนี่แหละ ถือว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ เดิมๆอย่างที่มัดบอกเมื่อกี้ รุ่นนี้ไม่มีสปอยเลอร์หลังมานะครับมัดก็ search เน็ตหาสปอยเลอร์หลังสวยๆมาใส่ให้เข้ากับตัวรถมัดก็ได้สปอยเลอร์หลังนี้มา สวยไหม สวยมากนะทุกคนแล้วก็ซิ่งมากสปอร์ตมากเลย ไฮไลท์เลยนะถ้าขาดไปนี่ แย่นะ <laughs> ทางนี้มันก็ใส่นะครับอ่ะตรงนี้มัดก็แปะไว้นะยังไม่ได้อ่าเจาะน็อตเจาะอะไรยึดนะมัดก็ใส่ สาม เอ็น ปิดไว้ นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะสวยๆเห็นไหมทุกคนแล้วก็ ครีบฉลามนะครับดูรับกับตัวรถมากๆเลย รถดูสปอร์ตมากดูซิ่งมากแล้วก็ดูเท่มาก นะครับคันนี้ก็เป็นคันแรกอของรุ่น GL Next ที่มัดแต่งนะครับ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างหรอครับคุณมัดนะครับข้างหลังก็คาดเส้นเหมือนข้างหน้านั่นแหละ <laughs> นะครับคาดเส้นใหญ่ แล้วก็มีช่องไฟทิ้งช่องห่างนะครับแล้วก็เป็นเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมานะครับจาก ฝาท้ายเนาะอ่าเนี่ย แล้วก็ลงมาข้างล่าง นะครับแล้วก็มันจะรับกับ ชุดแต่งตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้เป็นชุดแต่งเต็มๆเหมือนรุ่น จี แอล Plus นะทุกคนมันจะแปะซ้ายขวาครับให้ดูกระชับกับตัวรถให้ดูทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะครับให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับการลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับชุดแต่งของรุ่น GL Next นะอ่าไฟท้ายก็สวยๆนะเป็นสัญลักษณ์ตัว C นะครับอ่าคันนี้มัดยังไม่ได้ มัดยังไม่ได้อ่าติดฟิล์มนะครับก็เป็นรถโชว์และก็ยังไม่มีเจ้าของนั่นเอง <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดภายใน ภายในคุณมัดทำอะไรบ้างหรอ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยทุกคนอันนี้คือฝาครอบล้อเดิมๆของเขานะ เนี่ย เป็นล้อกระทะเนาะแล้วก็มัดยังไม่ได้เอาออกเพิ่งไปเปลี่ยนล้อมาอ่าไม่กี่วันนี้เอง นะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับก็ ตรงนี้มันถอดเก็บได้นะเดี๋ยวมาถอดให้ดู นะครับหลายๆคนพี่ๆหลายคนเนี่ยคงเคยดูแล้วแหละ เดี๋ยวถอดให้ดู นะเวลาถอดนะครับอ่ากดนิดนึงนะครับแล้วก็ยกนิดนึง เนาะ อ่าแล้วก็ พับเบาะได้เห็นไหมเนี่ย ภายในก็คุมโทนเรียบหรูและดูดีนะครับ แต่งสวยเบาๆนะครับ แต่งแบบนี้นะครับมัดบอกเลยนะครับ ทุกไฟแดงต้องมีเหลียวแน่นอนนะครับเพราะว่า น้องสวยมากนะครับแล้วก็น้องแต่งซิ่งมากแล้วก็เรียบหรูดูดีมากเลยนะครับ คันนี้นะครับชื่อว่าน้องอะไรเหรอครับคุณมัดนะครับ คันนี้มัดขออนุญาตตั้งชื่อว่า น้องเลสซิ่งก็แล้วกันนะครับแต่งซิ่งยังไงให้คุมโทนเรียบหรูก็แต่งแบบนี้แหละ นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ New Suzuki Swift แต่งซิ่งนะครับเพื่อนๆพี่นะครับอยากแต่งแบบไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ช่อง YouTube มาได้นะครับรวมถึงช่องทางการติดต่อนะครับทั้งเพจ Facebook ไลน์ นะครับเดี๋ยวมัดทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปวิดีโอนะครับกดเข้าไปนะครับจะมีข้อความเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับใต้คลิปเลยนะครับก็จะมัดจะใส่ ชื่อที่อยู่ต่างๆนะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรติดต่อนะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับแอดไลน์มานะครับอย่าลืมนะครับส่งสติกเกอร์ทักทายกันด้วยนะบางครั้ง ไลน์มัดมันไม่เด้งนะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะมากเลยนะครับ แอดไลน์มาเพิ่มเพื่อนมาส่งสติกเกอร์ทักทายกันด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้มัดก็ขอฝากช่อง YouTube มัดด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มัดและก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของรถยนต์ซูซูกินะครับวันนี้มัดขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม